เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number8snap นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เรามาอธิบายเทคนิคการปั๊มสมุด EXP เอาไว้ใช้งานกันนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกคนสร้างโนวิดขึ้นมา 1 ตัวนะครับอ่ะถามว่าสร้างโนวิดทำไมเราสร้างโนวิดเพื่อที่จะเอาไปทำ quest แลก Jellopy เอาสมุด EXP นะครับ พอเราสร้างโนวิดขึ้นมาเสร็จแล้ว 1 ตัวนะครับ เราก็จะมาอยู่ใน field ที่เขาส่งเรามานะครับ ก็ให้เดินออกมาครับ คุยกับนักดาบตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินออกมาครับ ก่อนจะไปถึงจุดที่เราทำการแลกสมุด EXP ได้นะครับ เราต้องเก็บให้ได้ job level 6 นะครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถเปิดคาฟ้าได้นั่นเองครับ เปิดคาฟ้าเพื่อที่จะเอาสมุด EXP เข้าไปเก็บนะครับ ก็ทำการคุยตามนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้มา1 job level นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำ quest แบบเร็วๆ เดินไปเดินกลับแป๊บเดียวแล้วก็สามารถทำ quest ได้นะครับ ตรงนี้พอเราคุยกับกัปตันแล้วก็โนวิดคนเมื่อกี้เสร็จนะครับ ก็ให้คุยตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ เราก็จะได้อีก1 job level นะครับ แล้วก็ให้ออกมาทางด้านซ้ายนะครับ ขึ้นเรือมาเลย เดินทางมาที่เกาะอิสโลดกันนะครับ มาถึงแล้วก็ให้คุยกับกัปตันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับ เดินมาครับคุยกับ Swordsman ตรงนี้นะครับ คุยคุยคุยไปครับ เราก็จะได้อีกหนึ่ง job นะครับ เสร็จแล้วให้คุยกับเจ้าตัวนี้ครับ Shadow ครับ ถามว่าคุยทำไมนะครับ เจ้าตัว Shadow เนี่ยมันสามารถเรียก buff ออกมาได้นะครับเจ้าเป็ดน้อยตัวนี้นะครับ สามารถให้ AB เราได้นะครับ เราก็จะได้เจ้านี่มาครับ Help me Shorty นะครับ Help me Shorty เนี่ยเราไว้เรียกเจ้าเป็ดออกมาเพื่อเอา buff AB นะครับถามว่าทำไมต้องเอามานะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำ quest เสร็จเนี่ยขากลับ AB เราจะหมดพอดีนะครับเท่าที่ผมคำนวณแล้ว ก็ให้เดินมาทางนี้เลยครับ ขึ้นมาด้านบนครับ เข้าไปที่ Academy ได้เลยครับ พอเดินเข้า Academy มาเสร็จนะครับ ให้คุยกับตัวนี้ครับ สปากินะครับ คุยกับเขาไปเลยครับ หลังจากเขาให้ของมานะครับ ก็ให้กดคุยอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เขาจะให้เราไปหาคาฟ้าด้านนอกครับ ก็ออกมาครับ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ คาฟ้าเนี่ยจะอยู่จุดตรงกลางนะครับ ระหว่างทางนะครับ ให้แวะคุยกับตัวนี้นิดนึงครับ ตัว Shop Helper นะครับ คุยเสร็จเขาจะกระป๋องมา1อันนะครับ ให้เราขายกระป๋องนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราคุยเพราะว่าเราจะเอาของมาขายนะครับ ขายกระป๋องได้10เซนีนะครับ แล้วก็ขายหมวกอีก50เซนีนะครับ ตรงนี้ก็ขายไปให้หมดเลยก็ได้ครับ พวก banana juice ก็ขายไปก็ได้ครับ ก็ได้มา110เซนีนะครับ110เซนีตรงนี้เราไว้เปิดคาฟานั่นเองครับ เสร็จแล้วตรงมาครับ คุยกับคาฟาครับ อยู่ตรงนี้ครับ คุยเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราเดิน quest นะครับ เอากล่อง Delivery Box ไปส่งนะครับ ก็ให้เดินมาทางร้านค้าด้านซ้ายมือครับ พอเดินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้คุยกับ NPC ตัวนี้ครับ มอริสครับ คุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เรานะครับ เดินไปหานักดาบนะครับ อิสโลดอยู่ทางด้านซ้ายของอิสโลดนะครับออกมาปุ๊บเราก็เดินตรงลงมาเลยครับ ตอนนี้ job level เราก็อยู่ที่ เดี๋ยวนะครับตอนนี้เรามี skill point อยู่5 skill point แล้วครับ อีก1 skill point เราก็จะเปิดคลังได้แล้วนะครับ พอออกจากเมืองนะครับ ให้เดินลงมาด้านล่างนิดนึงครับจะเจอตัวนักดาบยืนอยู่นะครับ ตัวนี้ คุยไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจครับ กด next อย่างเดียวครับ ตรงนี้ไม่มี choice อะไรให้เลือกนะครับ คุยเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เดินออกซ้ายมาอีกหน่อยครับ จะมีจุด mark อยู่ตรงในแผนที่นะครับ ถ้าสังเกตจุดเหลืองๆครับ เดินตรงมาได้เลยครับ ให้เราคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ Little Kid นะครับ คุยกับเขาได้เลยครับ ก็กด next ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เขาจะส่งให้เราไปตี Lunatic 2ตัวนะครับ ก็ตี Lunatic 2ตัวครับ แล้วก็ตัว Lunatic นะครับ เราต้องทำการเก็บ clover นะครับ หรือใบไม้ดอกไม้มาให้เขา1อันนะครับ ก็ตีให้ครบ2ตัวครับ ตอนนี้ job level เราก็ครบแล้วนะครับ ก็ให้คุยกับเด็กผู้หญิงอีก1ครั้งครับ job level เราเกินแล้วครับ ตอนนี้ ตรงนี้ถ้าใครจะเดิน quest ต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่า job level เราเกินมาแล้ว1 point ด้วยนะครับ เราสามารถเปิดคลังได้แล้วนะครับ เปิดคลังฝากของเนี่ยต้องใช้ job level 6นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราหา Jellopy มา 100 ชิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าใครไม่มีตังค์จริงๆนะครับ ก็ให้ตีเจ้าโพลิงเนี่ยแหละครับ ตีไปเรื่อยๆครับ จนได้ 100 ชิ้นนะครับ 100 ชิ้นจะสามารถแลกสมุด EXP ได้ 5 เล่มนะครับ เห็นไหมครับ AB หมดแล้วนะครับ ให้เรากดใช้เจ้า Help Me Shorty ได้เลยครับ คุยกับเขาครับ เขาก็จะพูดยาวนะครับ ไม่ต้องสนใจกดไปเรื่อยๆครับ เขาจะถามว่าต้องการความช่วยเหลือเหรอ เราบอกว่ามอบพลังให้ข้านะครับ เสร็จปุ๊บเขา AB ให้เราครับ เราก็จะเดินเร็วนะครับ ตรงนี้ก็ให้เดินขึ้นมาที่เมืองพรเทล่าได้เลยครับ สมมุติเรามี Jellopy ครบ 100 อันแล้วนะครับ จะสังเกตว่าพอเข้ามาเนี่ยมีคนตั้งรับ Jellopy อยู่นะครับเขาก็รับอยู่เม็ดละ 101 บาทนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่จริงๆ หาเงินฟาร์มนะครับ ก็ฟาร์ม Jellopy มาขายก็ได้ครับ เพราะตีแล้วมันตกค่อนข้างง่ายนะครับ หรือว่าจะมาตั้งร้านขายเองแบบนี้ก็ได้ครับราคาวันนี้นะครับ ถูกสุดน่าจะเป็น 195 นะครับมี 220 นะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีใบหาของก็ใช้ใบหาของดูนะครับ มันจะได้ขึ้นราคาที่ถูกที่สุดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอซื้อเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอื่นมาซื้อแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่เมืองพอนเทล่าแล้วนะครับ ใช้อีกตัวเข้ามา ใบหาของชื่อว่า Universal Catalog Silver นะครับ ตรงนี้สามารถซื้อได้ใน Eden Group นะครับ ก็เจ้าตัว NPC Novice ผมสีขาวๆนั่นเองครับ คือตัว NPC พาไป Eden Group นะครับ เดี๋ยววันหลังมาทำคลิปสอนพาไปแล้วกันครับ ให้เรากดเจ้า Universal Catalog นะครับ search หาครับ พิมพ์ว่า Jello ก็พอครับ แล้วก็ติ๊กตรงค้นหารายการทั้งหมดนะครับ ถูกที่สุดตอนนี้ก็คือ 180 เซนีนะครับ ให้ double click ครับ เขาจะขึ้นจุดขาวๆตรงนี้นะครับ เราก็เดินมาครับเห็นไหมครับ ร้านจะมีสีขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ก็คือร้านที่เราเลือกนั่นเอง เราก็ซื้อไปเลยครับ 100 อัน ก็ตก 18,000 เซนีนะครับ ถามว่า 18,000 เซนีคุ้มไหม คุ้มมากนะครับ เพราะว่าสมุด 5 เล่มเนี่ย มันตีเป็นเงินบาทก็หลายบาทนะครับ ในนี้ขาย 50 point นะครับ ซึ่งมันก็ตีเป็นเงินบาทก็หลายบาทนะครับ ก็มาปั๊มด้วยวิธีการสร้างโนวิดแบบนี้ดีกว่านะครับ ผมก็จะเอา Jellopy ไปฝากคลังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาโนวิดอีกตัวนึง ตัวเมื่อกี้ที่สร้างมาใหม่เอา Jellopy เข้ามานะครับ ตอนนี้ผมก็ไปเบิก Jellopy มาแล้วนะครับ100 อันนะครับก็ตก 18,000 เซนีนะครับถ้าเราฟาร์มมีตัวที่ฟาร์มเงินได้แล้วเนี่ยมันไม่เยอะนะครับแป๊บเดียวก็หาได้แล้วครับหรือถ้าใครเล่นใหม่จริงๆก็จิ้มเจ้าโปโปลิงข้างหน้าไปนะครับเดี๋ยวก็ได้แล้วครับ100 อันนะครับให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ครับ The Lad Man นะครับเขาถามว่าทำไมต้องฆ่ามีคนตั้งมากมายเขาก็จะคุยเรื่อง quest นะครับแล้วก็กดไปว่าเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วก็กด next ไปเรื่อยๆครับ แล้วกดแน่นอนนะครับ กด next ไปเรื่อยๆครับเขาจะให้เราช่วยหา Jellopy 100 อันนะครับแล้วก็ทำการคุยซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับ เขาบอกว่าเยี่ยมท่านรวบรวม Jellopy ได้หมดหรือยังล่ะให้ตอบไปว่าแน่นอนนะครับ ปุ๊บเราก็จะได้มาแล้วครับนี่ Battle Manual 5 เล่มนะครับเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับพอได้มาแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเอา Battle Manual เนี่ยไปใส่ในคาฟ้าไว้ให้ตัวหลักเราใช้นั่นเองครับเมื่อกี้ที่ผมขายของทำ quest มา110 บาทพอดีเป๊ะเลยนะครับเหลืออีก60 เซนนี่เราก็จะมาเปิดคลังกันครับ5เล่มฝากเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับก็เดิน quest นิดนึงนะครับตอนที่เริ่มมาแล้วก็ขอ AB จากเจ้าตัวเป็ดเมื่อกี้นะครับทำให้เราเดินเร็วขึ้นอีกตอนนี้ AB ก็ยังไม่หมดเลยนะครับสามารถเดินเล่นได้อีกพักหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็ให้ออกไปลบตัวละครปั๊ม Jellopy เราทิ้งไปนะครับแล้วก็สร้างตัวอื่นขึ้นมาปั๊มใหม่เรื่อยๆนะครับถ้าใครมีสล็อตว่างสัก 4-5 สล็อตเนี่ยหรือว่าใครเล่นตัวเดียวเนี่ยสบายเลยครับแทบไม่ต้องเติมเงินซื้อคูณเลยแล้วก็ปั๊ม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 นะครับบางคนผมเห็นปั๊มกันแบบ 400-500 เล่มก็มีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสอนในการปั๊มสมุด EXP เอาไว้ใช้งานกันนะครับเราจะได้มีตัวเก็บเวลได้ไวๆนะครับก็กดสมุดปั๊มปุ๊บ1เล่มก็อยู่ได้ตั้งครึ่งชั่วโมงนะครับ2เล่มก็1ชั่วโมงครับเรามี5เล่มก็ได้ตั้ง2ชั่วโมงกว่านะครับปั๊มได้สบายๆนะครับ2ชั่วโมงกว่านี่ก็เก็บเลเวลไปได้ไกลแล้วครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมโป้ยน้ำเอสแนปไปก่อนนะครับถ้าอยากดูคอนเทนต์เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม Ragnarok เนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเพราะว่านอกจากคอนเทนต์การถ่ายรูปแต่งรูปนะครับผมก็ทำคอนเทนต์เกมคือ Ragnarok นี่แหละครับมันคือเกมที่เรารักครับมันคือเกมวัยเด็กแล้วก็เป็นเกมเดียวที่ผมเล่นอยู่นะครับประมาณนี้ครับอ่ะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ